สวัสดีครับพบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับจากเว็บน้องไอทีดอทคอมนะฮะ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพบกันในสาระที่เกี่ยวกับการใช้งานตัวโปรแกรมนะครับก็จะเป็นทริปดีๆนะฮะที่จะมาแนะนำกัน เหมือนเคยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันในเรื่องของการ แปลงไฟล์นะครับก็คือเป็นการรวมไฟล์ต่างๆเป็นไฟล์ข้อมูล Word Excel หรือว่าเป็นไฟล์โปรแกรมที่อยู่ในรูปแบบโฟลเดอร์เนี่ยให้มาจัดเก็บในรูปแบบของไฟล์ ISO เหมือน เป็นไฟล์ที่แผ่น dvd แผ่น CD อะไรพวกนี้ครับคือจะเป็นอยู่ในรูปแบบไฟล์นะครับเวลาเราจะใช้เนี่ยเราสามารถใช้โปรแกรม WinRAR นะครับหรือว่า Mount Image นะครับ ให้มาอยู่ใน Drive CD นะครับ แล้วทีนี้ การจัดเก็บก็จะง่ายขึ้นนะครับเราสามารถ Copy แค่1ไฟล์นะครับแต่ว่าได้ไฟล์ทีละมากๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการยังไงนะครับในคลิปนี้นะครับเป็นตัวอย่างยกตัวอย่างให้ดูนะครับเป็นการใช้งานโปรแกรม BurnAware นะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งเวอร์ชันฟรีแล้วก็เวอร์ชัน Pro นะครับก็สามารถไปหาดาวน์โหลด มาใช้งานกันได้นะครับใต้คลิป ผมมีลิงก์แปะให้นะครับสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมเช่นเคยครับก็สำหรับใครอยากใช้งานก็ไปหาดาวน์โหลดมาติดตั้งได้นะครับ ก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาBurnAware ขึ้นมานะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็มาที่แท็บหัวข้อ Disk Image นะครับก็ให้เราเลือก Disk Image ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ให้มาในส่วนของ หัวข้อเมนู Make ISO นะครับก็เลือกตรงนี้นะครับก็จะเป็นการMake ISO Image from local file นะครับ ก็คลิกขึ้นมานะครับ จะเจอหน้าตาอย่างนี้นะครับก็ให้เรา ตรงนี้นะครับก็จะในส่วนของ Data เนี่ยเราสามารถ กด Add นะครับ Add หรือว่าเราสามารถสร้างโฟลเดอร์ย่อยไว้นะครับเพื่อเก็บไฟล์เป็นสัดส่วนนะครับตรงนี้ก็เลือกเอานะครับตรงนี้ผมจะ add เข้ามาเลยนะครับผมจะเตรียมไฟล์เรียบร้อยผมจะ add ตรงเนี้ยที่เป็นโฟลเดอร์เนี่ยครับ DLC boot เนี่ย2017 นะครับ ให้เข้ามาอยู่ในรูปแบบ image นะครับผมก็จะเลือกตรงนี้นะครับ ผมก็เลือก จะเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ จะเลือกมาทั้งโฟลเดอร์อย่างนี้ก็ได้ครับแต่ผมเลือกแบบนี้นะครับคือให้มันเป็นพอเปิด image เข้ามาปุ๊บให้เจอไฟล์อย่างนี้เลยนะครับเพื่อว่าไฟล์เนี้ยจะสามารถนำไป burn ลง dvd ได้นะครับผมก็ add เข้ามาอย่างนี้ครับแล้วก็ add เข้ามาแล้วก็รอสักครู่ครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดโค้ดครับไฟล์ก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ ครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นในเลือกอยู่ในรูปแบบของ CD 700 เมกมันเป็นสีแดงเนี่ยครับ แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็น 4.7 นะครับ เพื่อให้ ตามปริมาณข้อมูลนะครับ ให้มันเหมาะสมนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ เราจะแก้ไขตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นชื่อ image มันจะเป็นชื่อ drive นะครับ ตอนที่เราเมาส์ image เข้าไปเนี่ย ชื่อนี้มันจะแสดงที่ drive dvd นะครับ ก็ DLC boot นะครับ ผมจะกำหนดชื่อมัน 2017 นะครับ v 3.3 นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ทีนี้เมื่อเตรียมอะไรเรียบร้อยเสร็จ เราก็คลิกที่make นะครับ แล้วก็กดปึ๊บหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลือก ว่าจะจัดเก็บที่ไหนนะครับ แล้วก็กำหนด อันนี้กำหนดชื่อไฟล์ image นะครับ boot นะครับ DLC เอ้ยไม่ใช่ DLC boot นะครับ 2017 v 3.1 เรียบร้อยแล้วกด save นะครับ เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บด้วยนะครับ ว่าจะเก็บที่ไดดีไดอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ผมเก็บที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วก็กด save นะครับ ตรงนี้ก็รอสักครู่นะครับ โปรแกรมจะ import ไฟล์ต่างๆนะครับ เข้ามาอยู่ในไฟล์ image นะครับ ตรงนี้ก็รอสักครู่ครับ ช้านานขึ้นอยู่กับปริมาณขนาดข้อมูลของไฟล์ที่เรา add เข้ามาครับ ตรงนี้ก็ทั้งหมดมันก็ประมาณ 2.5 จิกนะครับ อ่ะ เราจะได้ไฟล์ตรงนี้แล้ว แต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ขนาดยังเป็น0ไบต์อยู่เห็นไหมครับ ยังเป็น0ไบต์อยู่อันนี้ผม ก็รอให้เพิ่มข้อมูล โอเค ก็เรียบร้อยครับ ก็ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 3 นาทีครับ 3 นาที 2 นาที 2 วินาทีนะครับ ทีนี้เราก็เรียบร้อยเราจะได้ไฟล์ตรงนี้นะครับ ขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยว refresh สักครู่ครับ ขนาดไฟล์อยู่ที่ 2.5 จิกนะครับ ตรงนี้ก็ปิดโปรแกรมได้เลยนะครับ หากเราไม่ต้องการทำอย่างอื่นนะครับ ทีนี้เรามาดูไฟล์ Image นะครับ เราวิธีการใช้ไฟล์ Image นะครับ ในตัว Windows 10 ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเมาส์ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ จะอยู่ในรูปแบบของ Drive นะครับ ก็ชื่อที่ผมกำหนดเข้าไปข้างในนะครับ มันจะ แสดงตรง Drive นี่เห็นไหมครับ มันไม่เกี่ยวกับชื่อไฟล์นะครับ ต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกก่อน เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชื่อไฟล์ image กันนะครับ ชื่อที่ตอนเรากำหนดในโปรแกรมมันจะไม่เหมือนกัน โอเค ชื่อต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ยังได้ไฟล์ ที่เป็นชื่อที่เรากำหนดไว้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ลองนำไปใช้งานกันดูครับ น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาโปรแกรมนี้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด ถูกใจก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์นะครับ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ หากชอบในสาระที่นำมาเสนอกันนะครับ เพื่ออัปเดตติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ